สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า สิ่งขวางกั้นมรรคผลนิพพาน ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ สิ่งขวางกั้นมรรคผลนิพพานเนี่ยเพื่อนๆ <coughs> เดรัจฉานวิชา กลายเป็นสิ่งที่เฟื่องฟูในยุคปัจจุบันนี้ ทั้งๆที่พระเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสว่าไม่ให้ผลนะ แล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือข้อที่หนึ่ง <coughs> ในสี่ข้อเรื่องกรรม สัตว์เนี่ยจะคิดว่ากรรมเนี่ยเกิดจากผู้อื่นบันดาล 2 สัตว์จะคิดว่ากรรมเนี่ยเกิดจากตนเองบันดาล 3 สัตว์จะคิดว่ากรรมเนี่ยเกิดจากตนเองและผู้อื่น 4 สัตว์จะคิดว่ากรรมเกิดขึ้นมา ลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ 4 ความเห็นนี้ผิดหมดเพื่อนๆ แต่กรรมเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เกิดเพราะเหตุปัจจัยดับเพราะเหตุปัจจัยนะฮะ มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป ดังนั้น ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือมิจฉาทิฏฐิข้อหนึ่งเพื่อนๆชาวพุทธเนี่ยเป็นกันมากเราจะคิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ บันดาลอะไรให้เรา ร่ำรวยได้ พ้นโรคภัยไข้เจ็บได้ เจริญได้เสื่อมได้อะไรได้ <coughs> เราคิดว่ามีใครบันดาลอะไรได้คิดว่าเทพบันดาล พรหมบันดาลอิศวรบันดาล ซึ่งพระเจ้าบอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหมดเลยเราต้องแก้ความเห็นเราเยอะมากเพื่อนๆให้ตรงกับพระพุทธเจ้า กรรมเนี่ยเกิดจากผัสสะเพื่อนๆนะฮะ จิตเนี่ยเป็นธาตุรู้วิญญาณทิฏฐิสี่อย่าง การที่จิตเนี่ยไปรับรู้เกิดการกระทบเรียกผัสสะ ผัสสะเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดกรรม เกิดสี่ธาตุในความรู้ของจิตกรรมเกิดแล้วเพื่อนๆนะฮะ อันนี้ ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าจะปฏิเสธลัทธิของพวกพราหมณ์เหล่านี้นะฮะ พราหมณ์เนี่ยมีหลายกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าการอ้อนวอนเนี่ยสำเร็จ พระเจ้าบอกว่าพราหมณ์ ถ้าการอ้อนวอนสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนเนี่ยอ้อนวอนเป็นหมดเพื่อนๆอย่างนั้นทุกคนในโลกนี้อ้อนวอนสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ สักอย่างหนึ่ง เพื่อนๆว่าสำเร็จทุกคนไหมฮะ มันสามารถตรวจได้ว่าไม่สำเร็จทุกคน นะฮะ แล้วอะไรเป็นตัวส่งผลอีก พราหมณ์บางพวกบอกว่า อิศวรบันดาลทุกเรื่อง นะฮะทุกเรื่องเลย ตั้งแต่สร้างโลก ดีเลวอะไรอิศวรบันดาลหมด